ณวัฒน์คะผ่านมา
ครับ
สามสี่ วันแล้วค่ะ ทาง ดี เอส ไอ มีแบบอัปเดตอะไรบ้างไหมคะ
ก็ได้คุยกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะ ดี เอส ไอ ใช้ทีมใหญ่ ในการเข้าทำงานนะรวมถึงทีมที่จะคอยดูแลความปลอดภัยของพยาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ฝากบอกก็คือว่าใครมีพยานหลักฐานอะไร อย่างเช่น <coughs> ทาง ดี เอส ไอ เชื่อว่าไม่ได้เชื่อว่านะครับจากการดูแลเนี่ยกล้องบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาละแวกที่เกิดเหตุเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าร้อยกล้อง เพราะฉะนั้นในร้อยกล้องเนี่ยขอความร่วมมือด้วยนะครับ ประมาณนี้บวกลบเนี่ย เวลา ดี เอส ไอ เนี่ยเนื่องจากเขาตั้งหมายเลขในการสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ยเขามีอำนาจทางกฎหมายเต็มในการที่จะขออะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาขอหรือถ้ายังไม่ขอเนี่ยถ้าใครมีอะไรก็จัดส่งให้ได้เลย สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ โดยเฉพาะ พ่องานนะฮะก็คือพลตำรวจตรีณัฐพลนะฮะ ดิษยธรรมเนี่ย ยินดีที่จะเปิดการรับข้อมูลหรือพยานหลักฐานใดๆเนี่ยด้วยความรวดเร็ว นั่นก็คือสิ่งหนึ่งแล้วจะทำ ที ซี สแกนบริเวณริมแม่น้ำทั้งหมดรวมถึงใช้ภาพถ่ายทางดาวเทียมทั้งหมดนะครับในในในคืนวันเกิดเหตุย้อนหลังนะครับรวมถึงมีแผนงานที่จะต้องบินไปสหรัฐอเมริกาในการที่จะไปเอาข้อมูลเอามือถือกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีการเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยมาให้ข้อมูลคำว่ามาให้ข้อมูลไม่ได้หมายความว่ามาเป็นผู้ต้องหานะเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องของคนบนเรือเราไม่ได้โฟกัสเรื่องว่าคนบนเรือจะเป็นคนผิดหรือคนถูกหรือจะเป็นอุบัติเหตุหรือจะเป็นฆาตกรรมนะฮะเมื่อมันไม่ได้มีการ ยึดโยงอันนี้เป็นเป็นหลัก สิ่งที่เรายึดโยงก็คือเจ้าหน้าที่ละเลยหรือการปฏิบัติหน้าที่มิชอบเพราะฉะนั้นเรามาโฟกัสคนที่ทำงานคือเจ้าหน้าที่คำว่าเจ้าหน้าที่แน่นอนอยู่แล้วก็หมายถึงใครบ้างอ่ะหมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหมายถึงอัยการผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าตอนนี้คืบหน้าไปเยอะครับ
มีการสืบพยานไปเยอะแล้วไหมคะ
อ๋อ เอ่อเรื่องการสืบพยานเริ่มมีครับแต่ยังไม่เยอะเพราะพยานเยอะมากไม่ใช่พยานหรอกครับผู้ให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะครับอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่หลักๆก็คือนะฮะ คุณอัจฉริยะนะฮะนี่คือสารตั้งต้นนะจะต้องให้ข้อมูลต่างๆนะฮะอาจารย์พงเทพนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาหมอนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมอธวัชชัยหรือหมออื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนทางนิติเวชเพราะว่าการสืบสวนเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทนะฮะซึ่งอย่างที่เขาบอกแล้วมีทั้ง <coughs> หลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลักฐานบุคคลหลักฐานพยานอ้างถึงและความเจริญทางเทคโนโลยีเอามาประกอบร่างกันถ้าเกิดได้ผลยังไงก็ถึงจะกลับกลายไปเป็นเลขที่คดีนะครับเพราะฉะนี้ตอนนี้เราอยู่ tier แรกนะครับอ่าเราอยู่ tier แรกก็คือ เลขในการสืบสวนสอบสวนผมว่าโอเคผมมั่นใจในทีมนี้นะฮะเพราะหลายคนอาจจะมีความรู้สึก อาอาจจะแบบเหวงเหวงเนี่ยเออ ดี เอส ไอ เคยมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกนะครับว่าทุกๆที่มันก็จะมีคนที่อาจจะแบบ ทำงานไม่เหมือนกันนะฮะแต่ทีมนี้ผมก็มั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าเอาจริงเอาจังแล้วก็ กล้าที่จะเปิดเผยแล้วก็กล้าที่จะให้เบอร์ตรงกับผมผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะรวมถึงไลน์ถ้ามีอะไรก็คุยได้ตลอดเวลาซึ่งโดยปกติเนี่ย ก็ผู้ใหญ่ก็จะมีลีลาชั้นเชิงนะฮะอย่างเช่นวันที่เราไปพบอย่างเงี้ย นะฮะรัฐมนตรีไม่มาก็เอาคุณสมบูรณ์มาก็ยังลีลาอยู่ก็ยังมีชั้นเชิงในตัวเองนะในทุกบริบทอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเกิดคนมีลีลาชั้นเชิงเราก็รู้สึกได้ว่าอาจจะแบบ เอ่อไม่ได้ทำจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอาจารย์ประเทศค่ะบอกว่าเหมือนมันมีคนโทรบงการไปที่ดี
อ๋อ
เอส ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออผมก็นั่งอยู่ด้วยครับผมก็ยืนยันว่ามีครับ มีฮะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องเล็กสำหรับ ดี เอส ไอ เป็นเรื่องเล็กสำหรับทีมนี้ นะฮะอย่าอย่า เอ่อ การ การขอร้องหรือการส่งสัญญาณอะไรอะ ต่อให้ไม่ได้มาจากคุณโดยตรงหรือมาจากอ้อมมา ผมว่าเดี๋ยวตอนนี้มันจะตรงๆอ่ะมันยากเพราะเนื่องจากก็กลัวอันตรายแต่ก็อาจจะ ผ่าน ผ่านนางนกต่อ <laughs> เรียกนางนกต่อแล้วกันนะ ผ่านนางนกต่อหรือบุคคลกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเพลาได้ก็เพลานะฮะมันไม่สู้ดีเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวสปอตไลท์ไปฉายแล้วก็ปากมีหูไม่ใช่ปากมีหูแล้วเขาหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง นะฮะคือพูดไปมันก็ไม่ได้หยุดแค่นี้แหละครับเพราะฉะนั้นมันจะอันตรายเปล่าๆนะฮะทางที่ดีผมว่ามันยังแก้ไขกันทันหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าในสิ่งที่ทำมามันอาจจะแบบอยากจะแก้ไข คุณก็แก้ไขของคุณผมว่ามันก็ยังพอ ทำเนาลงบ้างอย่าสุดโต่งกันจนเกินไปนักและอย่ากลัวถ้าเกิดคุณกลัวแล้วคุณมานั่งขอ special deal อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ยิ่งทำให้แผลเวอะหวะมากขึ้น พอเบาได้ก็เบาครับ
พี่ณวัฒน์กลัวว่ามันจะมีการแทรกแซงมากกว่านี้อีกไหมคะ
ถ้าแทรกแซงพวกเราก็ลุยต่อฮะเพราะว่าเราเราจะรู้มากกว่ามากเราจะรู้มากกว่าสิ่งที่เรา present อยู่ เราก็จะโฟกัส ว่าใครคือคนที่ กำลังอยากแทรกแซง ถามว่ารู้ไหมก็รู้ครับแต่ว่าเราไม่พูดสิพูดพูดไม่ได้ทางกฎหมายมันพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จ้องไว้ตลอดมันมีไม่กี่คนหรอกครับ ที่เป็นคนที่ โน้มเอียงในการใช้อำนาจ ถูกไหมฮะมันมันมันมีคนเราก็รู้อยู่เพราะฉะนั้น ทีมอาจารย์คุณอัจฉริยะเออคุณอัจฉริยะเป็นคนพูดตรงมากนะ พูดตรงขนาดนี้คือพูดแบบ ผมว่าพูดจนแบบบางทีก็หยุดหยุดทางทางคนที่ถูกพาดพิงผมว่าหยุด action มากถ้ายิ่ง action เดี๋ยวคุณอัจฉริยะจะเพิ่มการพูดชัดขึ้น แล้วทางคุณสนธิก็พูดชัดมาก ผมว่าไม่รู้จะชัดกันไปไหนแล้วนะเพราะฉะนั้น ผมว่า อย่าทำอะไรที่มันแบบ ท้ากันเกินไป ยิ่งทำนะฮะ ยิ่งมีการ ติดตามกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวหรอกครับเรื่องที่จะแบบมีการมาบีบคั้นหรือมีการใช้อำนาจตอนนี้ผมว่าอำนาจ ระหว่างอำนาจคนที่มีอำนาจกับอำนาจของคนที่สนใจข่าวนี้ผมว่าประชาชนสำคัญกว่ามาก ดังกว่าเยอะ
พี่ณวัฒน์มองว่าตอนนี้เราถือไพ่เหนือกว่าไหมคะเพราะว่าเหมือนเขาก็มีการแบบแอบหวั่นๆสั่นคลอนนิดนึงหรือเปล่า
เหนือกว่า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 อยู่แล้วครับบอกแล้วนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานาน มันไม่ได้เกิดขึ้นมาในผบ.ตร.คนปัจจุบัน แล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาในรัฐบาลปัจจุบัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะฮะคนถึงบอกไงครับว่าอย่าคิดว่าตัวเองแน่ นะครับเพราะว่าการเวลาเปลี่ยนอำนาจก็เปลี่ยน นะครับบางคนเนี่ยก็ไปถูกจับเอาตอนที่ออกจากอำนาจแล้วก็มี เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าการกระทำใดๆซึ่งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ นะครับ การรักษาตัวรอดจนถึงวันตายมันก็ยากนะ เราก็เห็นนักการเมืองเราก็เห็นนักข้าราชการ เราก็เห็นตำแหน่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เดินเข้าคุกคอตกกันมาก็เยอะ นะครับโอเคคุณอาจจะพูดรู้เรื่องในขณะที่คุณทรงพลังแต่เมื่อพลังคุณแผ่วเมื่อไหร่ เมื่อนั้นคุณก็พลาดนะครับคนก็ เอาเงินต้นพร้อมดอกมาคืนกันเพียบนะฮะวันนั้นคุณจะเป็นวันที่น่าเศร้าต้องจากลูกเมียคุณนะฮะไปอยู่อีกที่หนึ่งครับ
พี่ณวัฒน์คะย้อนกลับไปที่พี่ณวัฒน์บอกว่า ดี เอส ไอ จะสแกนตรงริม
ครับผม
คาดว่ามันจะเจออะไรบ้างคะ
โอ้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีนี้โคตรใหม่เลยต้องพูดตรงๆนะใหม่มาก แล้วก็มีทั้งภาพถ่ายดาวเทียมอันเนี้ยถ้าเกิดไม่มีเลขที่สืบสวนเนี่ยมันขอไม่ได้อันเนี้ยขอได้ นะครับแล้วก็ทำเหมือนกับ ที ซี สแกนรอบแม่น้ำทั้งหมด มันเป็นแบบเทคนิคของเขาซึ่งเป็นเทคนิคระดับสูง อืมก็ผมก็มั่นใจเขาแหละนะครับเพราะเขาบอกว่า อันเนี้ยเจ๋ง เราจะสามารถย้อนอดีตนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ข้อมูลโทรศัพท์ของทุกคนที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ย เราไม่สามารถจะขอใครได้แต่ตอนนี้มีเลขเราขอได้หมดถูกไหมฮะเราอาจจะเห็นก็ได้ว่าตำรวจคนไหนโทรไปหาใคร เราอาจจะเห็นเบอร์ของทุกคนระดับชั้นผู้ใหญ่โทรไปหาใคร หรือเมสเสจเราก็ขอได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถ้าจะไปวิ่งปิดข้อความปิดเบอร์มันช้า นะส่วนที่ว่าเออลือว่าใครโทรไปอีกอันนั้นผมขออนุญาตไม่ออกความเห็นแล้วกันนะฮะเพราะ
ที่เป็นพิธีกรใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้ผมขออนุญาตไม่ออกความเห็นแล้วกันนะฮะ
อืมแต่รู้ว่าใช่ไหมคะว่าใครคนไหน
เขาก็พูดชื่อกันอยู่ครับแต่ผมก็บอกว่า ต้องลองให้ทาง เจ้าหน้าที่เขาสแกนเบอร์ออกมาแล้วค่อยพูดดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะก็ก็ว่ากันไปครับ
อืม
แต่ว่าท่านจะไปชิคาโกอยู่นะฮะ
อืม
นะครับก็คือไปอเมริกา
อืมแล้วแล้วอะ คร่าวๆคือเจตนาของพิธีกรคนนี้ที่ที่เขาโทรไปหาคุณแตงโมอ่ะ
โอ้อันนี้ไม่รู้ อันนี้อย่าพึ่ง
อ่า
รอก่อน
อืมแต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อันนี้ อันนี้เทียร์กลางๆใจเย็นๆ
อืม
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนก็อย่างที่คุณแซนบอกนะฮะว่าเป็นละครเกรดบี
อืม
นั่นแหละฮะละครเกรดบีก็ส่วนมากเป็นละครหลังข่าวชาวบ้านชอบฆาตกรรมซ่อนเงื่อนซ่อนแล้วซ่อนอีกคนที่เราเห็นว่าอาจจะไม่ดีกลายเป็นคนดีคนที่เราเห็นอาจจะดีอากาศจะกลายเป็นคนไม่ดีก็ได้
อืม
แล้วก็อาจจะมีตัวสอดแทรกขึ้นมาที่เราอ้าวยายเมียนแกอยู่ในบ้านฉันแท้ๆทำไมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราดูหนังอะเอออะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องพิธีกรผมไม่มีความเห็นดีกว่า
อืม
รับรู้แต่ไม่มีความเห็นนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่สแกนแล้วสแกนอีกต้องรู้จริงๆ
อืม
ต้องมาชัดๆถ้าเห็นแล้วค่อยว่ากัน
อืม
นะฮะแต่คนที่เขาพูดเขาเห็นแล้วมั้ง
อ่า
ก็ไปถามคนพูดแล้วกันครับ
อืมโอเคอ่ะอีกเรื่องนึงค่ะพี่ณวัฒน์สำหรับพี่หนุ่มค่ะล่าสุดก็ออกมาพูดแล้วเหตุผลที่แบบไม่ทำข่าวเรื่องพี่แตงโม
ครับ ก็ได้ได้ได้ฟังแล้วเอาจริงๆนะเราสนิทกันมากแต่ยังไม่ได้โทรเลยเพราะต่างคนต่างเกรงใจผมว่าหนุ่มเองก็ ก็อาจจะแบบงงๆอยู่นะอาจจะอยากโทร ก็ตามที่บอกครับว่าเป็นส่วนหนึ่งในในพยาน นะฮะแต่ว่าดูจากสำนวนแล้วเนี่ย ดูจากสำนวนแล้วที่ถูกคัดออกมาไม่ได้เป็นพยานในศาล
อืม
น่าจะเป็นพยานตำรวจ
อืม
แต่ว่าทำไมตำรวจไม่ได้ส่ง เข้าสำนวน นะฮะ อันนี้ไม่รู้คืออยากจะ <coughs> อยากจะเอาข้อคือข้อมูลมาต้องแบบเคลียร์ทั้งหมดไง
อืม
คำว่าพยานคือพยานอะไรพยานในศาล
อืม
ถ้าเป็นพยานในศาลเนี่ยก็ต้องระวังละเมิด
อืม
อันนี้เป็นไปได้แต่ถ้าพยานตำรวจก็คือแค่ตำรวจเรียกมา
ใช่ อืม
อยากสอบถาม
อืม
แล้วไม่ได้ใส่ในสำนวน
อืม
อันนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวครับ
อืม
เพราะว่าอย่างสมมุติ คุณหมอธวัชชัยเนี่ย ตำรวจก็เรียกแต่ว่าตัดออกจากสำนวนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอย่างพี่หนุ่มเขาบอกว่าบางช่วงบางตอนของเทปแตงโมค่ะของโหนกระแสมันมันถูกถอดออกไป ในกระบวนการของชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้วอืม
ก็ ก็ก็ อันนี้เท่าที่ผมทราบนะ แต่ยังไงเดี๋ยวจะไปศึกษาเพิ่มเพราะว่ามีการคัด มีคนที่แบบมี มีเขาเรียกว่ามีมีสำนวน นะฮะเท่าที่ทราบก็คือไปเป็นพยานในการให้ตำรวจสอบ
อืม
นะฮะ เบื้องต้นเพราะว่ากระบวนการในประเทศไทยมันจะเป็นกระบวนการถูกกล่าวหา มันจะเริ่มจากตำรวจก็คือโรงพักแหละ ส่งอัยการ อัยการส่งศาล ทีนี้จุดบกพร่องของระบบ ความยุติธรรมของคนไทยที่มักมีการคอร์รัปชันไม่ได้บอกว่าคณะนี้คอร์รัปชันนะเคลียร์นะแล้วก็ไม่บอกว่าอัยการคนนี้คอร์รัปชันนะแต่ ส่วนมากมันจะมาติดตรงตำรวจก่อน ตำรวจทำสำนวนยังไงก็ได้ให้อ่อน นะทำสำนวนยังไงก็ได้อ่อนรู้กันละอันนี้เอาทิ้งอันนี้เอาทิ้งให้อ่อนอ่อนเพื่อส่งอัยการ ทีนี้พอส่งอัยการปั๊บ อัยการเห็นอ่อนนะฮะเห็นอ่อนหรือยังไงหรือจะเติมยังไงก็คนก็จะไปวิ่งอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ นะก็จะสั่งฟ้องโดยไปทั้งแบบนี้หรือยังไงก็ว่ากันไปพอศาลนะไม่เกี่ยวครับศาลไม่เขาไม่ได้มีหน้าที่สอบสวน สำนวน เขามีหน้าที่อ่านสำนวนแล้ววินิจฉัย เราต้องเข้าใจระบบความยุติธรรมด้วย นะฮะเมื่อส่งข้อมูลมาเป็นกล่าวหาแบบนี้ ศาลมีหน้าที่อ่านตามข้อกฎหมายศาลท่านไม่มีวันที่จะ เป็นอย่างอื่นศาลไม่ผิดอยู่แล้วเพราะว่าอ่านตามเนี้ยที่คุณให้มา เราให้ตีความตามเนี้ย ต่อให้จิตใจอาจจะนึกไม่ได้ว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าเมื่อมันเป็นตามเนี้ยมันก็เป็นตามนี้เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของระบบ คนไทยก็จะจุดอ่อนอยู่ที่สองจุดจุดแรกก็คือ ตำรวจที่ทำคดีจุดที่สองก็อัยการ นะฮะแค่นั้นเองครับแต่ไม่ได้หมายความว่าตำรวจทุกคนหรืออัยการทุกคนนะไม่ใช่นะแล้วยกตัวอย่างอ่ะ ทายาทเครื่องดื่มบำรุงกำลังก็เกิดจากสองขบวนการนี้ เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่ อ่ะหลายๆเรื่องที่ผ่านมาคดีคุณบรรยินที่ฆาตกรรมซ่อนเงื่อน ที่เกือบสามร้อยล้านที่บอกว่าขับรถชน แล้วเพื่อนตายก็คือฆาตกรรม มันก็จะเกิดแบบนี้มันเป็นจุดโหว่ของสังคมไทย ครับ
พี่หนุ่มเขาก็บอกว่าเขาเขาเขาก็อยากทำคดีดีมากแต่ต้องรอให้แบบมันมีการรื้อคดีก่อนเขาถึงจะจะแบบจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้เขา
ก็แล้วแต่อันนี้อันนี้ผมว่าต้องเข้าใจสำหรับหนุ่มกับผมอ่ะเป็นคนที่สนิทกันมากทุกวันเนี้ยก็สนิทกันเลย นะฮะเอาเป็นว่า แล้วแต่ดีกว่า แล้วแต่แต่ตอนนี้แหละตอนตอนนี้ก็ คำว่ารับหรือหมายความว่า รื้อคดีหรือรับเรื่อง
เหมือนแบบถ้ามีการรื้อคดีขึ้นมาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มเขาก็จะกลับมาทำ
ถ้าจะรอรื้อถ้าจะรอรื้อคดีของหนุ่มหมายความว่า หลังจากออกเรื่องสอบสวนสืบสวนแล้ว ก็ยังง่ายถูกไหมฮะต้องรอจนออกเป็นหมายคดี ถ้าอย่างนั้นก็คงอีกนาน ก็คงอีกนานแต่ถ้าเกิดสมมุติว่านับจากหมายสืบสวนสอบสวนเท่ากับว่าเขา ดี เอส ไอ มี authority ในการสืบค้นแล้วเรื่องที่เราทำอ่ะ จั่วหัวเรื่องไม่ใช่เรื่องแตงโมแล้ว นะฮะเป็นเรื่องสอบสวนเจ้าหน้าที่ว่าละทิ้งหรือ ทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่เหมาะสม มันคนละเรื่องนะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณหนุ่มจะทำได้จะทำเรื่องนี้ก็ทำได้เลยเพราะมันคนละเรื่องกันละถูกไหมฮะ เราไม่ได้ทำเรื่องว่ามาคุยว่า แตงโมตายเพราะอะไร เรามาคุยกันเรื่องว่าเจ้าหน้าที่ ละทิละ ละละทิ้งหรือกระทำใดที่ แบบที่ไม่ไม่ตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็จำคำเขาไม่ค่อยได้นะในการให้สัมภาษณ์มันจะมีคำถูกต้องเลย
แต่พี่ณวัฒน์
เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องแล้วนะผมว่าถ้าจะทำก็ทำได้เลยนะเพราะมันคนละเรื่องละ
แต่ตอนนี้พี่ณวัฒน์ก็พอเข้าใจพี่หนุ่มใช่ไหมคะ
อ๋อทุกวันก็เข้าใจอยู่แล้วครับไม่เคยมีปัญหากับหนุ่มเลยเข้าใจเข้าใจแต่ว่าเราไม่ได้ถามเท่านั้นเองเพราะเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราไม่ได้ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรถึงเงียบไปเรื่องนี้อย่างเงี้ยมันเราไม่ได้ถามแต่ว่าเห็น อ่าบอกมาอย่างนี้ก็ก็เข้าใจ นะฮะแต่ว่าเข้าไปดูในสำนวนไม่ได้เข้าไปเป็นพยานในศาลนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่ว่าเรื่องที่เรากำลังทำอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องคดีแตงโมนะ ถ้าพี่หนุ่มจะเข้ามาตอนนี้ก็ได้เพราะว่านี่คือคดีเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ หรือละทิ้งหน้าที่ คนละคดีกันเข้ามาในคดีนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะไม่ใช่เรื่องแตงโม
อืมหรือว่าหลักฐานไอ้เทปที่มันถูกถอดออกไปมันอยู่ในชั้นอัยการหรือเปล่าคะพี่หนุ่มเขาก็เลยแบบกลัวว่าจะละละเมิดอำนาจศาลนี้ค่ะ
เอ่อถ้าอยู่ในชั้นอัยการก็ต้องอยู่บนชั้นศาลด้วยนะฮะ อยู่ที่ตำรวจใส่ไปหรือเปล่า นะฮะต้องถามว่าต้องถามว่าได้เคยไปขึ้นศาลไหม อ่า ถ้าไม่เคยไปขึ้นศาลวันที่ยี่สิบเก้านี้เหลืออีกสองปากก็ไม่มี ก็คือไม่ไม่ไม่อยู่ในอัยการ ก็คืออยู่ในชั้นของโรงพัก อ่าฮะโรงพักสามารถเรียกคนแวดล้อมได้เยอะแยะ แม้กระทั่งไรเดอร์ คนยืนอยู่ข้างถนนก็เรียกได้ เอามาเพื่อเอาข้อมูลเยอะๆครับ
พี่ณวัฒน์คะแล้วอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ล่ะคะทางพี่ณวัฒน์ได้มีการพูดคุยแล้วหรือยัง
คุยเมื่อเช้าก็คุย <laughs> เมื่อเช้าก็โทรหาอาจารย์เนี่ยโทรสองรอบแล้วเมื่อเช้าเนี่ยกลัวว่าแกแบบตอมใจไปหรือเปล่าเมื่อเช้าโทรแต่เช้าเลยเสียงแกงงใครอ่ะบอกว่าโอ๊ยตื่นมาดูก่อนว่าใคร ก็ได้คุยกันอาจารย์ก็ดีขึ้นครับ
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าจะกลับมาแล้วเพราะว่ามีหลายช่องประมาณสองสามช่องติดต่อมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกว่าอาจารย์ก็พักผ่อนก่อนก็ได้แล้วร้านกาแฟอาจารย์ละอะไรเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยฉันก็แบบอยากจะไปแบบ ทำบ้านที่เชียงใหม่ให้มันเสร็จเสร็จเป็นบ้านพักคนชรา <laughs> อาจารย์ก็แบบ แกล้งตัวเองอะไรเงี้ยว่าเออฉันแก่แล้วเผื่อว่าฉันจะได้ไปไปอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็บอกอาจารย์ยังไม่แก่หรอกอาจารย์มีประโยชน์ก็ให้กำลังใจแล้วบอกว่าก็ถ้าอาจารย์จะทำรายการอะไรก็เลือกดีๆ สักรายการหนึ่งหรือถ้าไม่อยากเลือกรายการเลยก็ ทำรายการเองที่บ้านก็ได้ เออแล้วก็ เชิญแขกรับเชิญไปนั่งคุยที่บ้านอาจารย์ว่าเออความคิดเธอก็ดีเหมือนกันนะบอกยุคนี้มันจะได้อิสระไงอยากจะว่าใครอยากจะ หยิบเรื่องไหนมาคุยจะได้ไม่อึดอัดซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
คืออาจารย์เขาก็บอกว่าจะกลับมาสู้กับทุกข่าวเลย
อาจารย์ไม่ต้องสู้หรอกอาจารย์แค่กลับมาก็ทุกคนก็ลากไปหน้ากองแล้วมั้งไม่หรอกครับก็ให้กำลังใจ ทุกเรื่องมันมีเหตุและมีผลแต่ว่าเผอิญว่าผมไม่ผมไม่สามารถจะพูดแทนได้ ผมเข้าใจว่าทุกเรื่องมันมีเหตุมันถึงมีผลแค่นั้นแหละมันมีเหตุมันถึงมีผลทุกคนไม่อยู่ๆมันจะคนไม่มีเหตุไม่มีผลนี่คนแปลกแล้วอะมันมีเหตุมันถึงมีผลนะเออแค่นั้นแหละตีความไม่เป็นมันมีเหตุมันถึงมีผลเออส่วนเหตุอะไรอย่าไปรับรู้อะไรเขาเยอะเลยแค่นี้เขาก็ไปสารวงกันเองไปวุ่นวายกันเองนะฮะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมันมาจาก นะเหตุมันถึงมีผลแค่นี้แหละครับ
งั้นแสดงว่าสาเหตุที่ออกจากรายการก็คือไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
มันมีเหตุแล้วมันก็มีผลนะปกติหรือไม่ผมไม่รู้อยู่ที่น้ำหนักของแต่ละคนว่าคิดว่าเรื่องนี้จะปกติหรือไม่ปกติ สำหรับผมผมเข้าใจมันมีเหตุแล้วมันก็มีผล อ่ะมันไม่ได้อยู่ๆอ่าฉันไปแล้วนะ มันต้องมีเหตุแล้วมันก็มีผล
เพราะว่าอาจารย์เองเขาก็พูดว่าเรื่องเหตุผลเนี่ยเขาพูดไม่ได้ถ้าพูดแล้วเหมือนแบบมันจะเสียหายกับชีวิตเขาเหมือนกัน
ไม่หรอกครับผมว่า มันก็อาจจะไม่ได้เสียหายอะไรมากมายหรอกครับเพียงแค่ว่า เออ ผมว่าบางทีหลักการคอมโพไมซ์ก็เป็นหลักที่ดีสำหรับบางบางจังหวะของคนนะฮะผมว่าอาจารย์น่าจะใช้หลักคอมโพไมซ์ซึ่งกันและกันซึ่งผมก็ให้กำลังใจนะครับทั้งอาจารย์และให้กำลังใจ รายการ นะครับ แต่ละคนก็ก็เติบโตกันไป อาจารย์ก็อาจจะเติบโตไปแก่เลย <laughs> ตอนนี้ก็เกือบแก่แล้ว <laughs> ซึ่งรายการที่มีอยู่ก็เดินหน้าต่อไป นะครับเดี๋ยวก็ต่างคนต่างมีความรู้ความสามารถก็ไปทำในสิ่งที่เติบโตซึ่งกันและกัน ทางใครทางมันอะไรอย่างนี้ครับ
พี่ณวัฒน์ค่ะทางโหนรักยิ้มค่ะเขาออกมาพูดว่า
โหนี่แหละ
ว่าอะไรนะเหมือนแบบคนที่ทำพี่แตงโมเหมือนแบบเป็นคนที่ใหญ่มากมีบารมีมากอะไรอย่างนี้
ก็ต้องใหญ่อะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะถ้าไม่ใหญ่คง ให้ผบตรมา ทำเรื่องนี้เองโดยตรงไม่ได้ คนที่จะสั่งผบตรใหญ่คนที่จะสั่งผบตรได้ต้องใหญ่กว่าผบตร อันนี้ก็เป็น layer อยู่แล้วของระบบราชการ
แต่คุณเต้เขาก็บอกว่าเป็นนักการเมืองใหญ่แล้วเขาก็ใบ้มาว่าแบบเป็น
อานา
เป็นคนอายุเกินหกสิบด้วยแล้วก็แบบต้องกินไวอาก้าแล้วก็แบบ โรคจิตขัดใจไม่ได้อะไรอย่างนี้เขาใบ้มาอย่างนี้ค่ะ
ก็ใบ้มาอย่างนี้ ก็ ก็ก็ มันก็ไม่น่าจะผิดนะเพราะว่า ก็ส่วนมากผู้ใหญ่ก็เกินหกสิบ ไวอาก้าก็ชอบกินกันไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเอาใจอะไรขัดใจไม่ได้มันก็เยอะนะคนเราเนี่ยหน้ายิ้มยิ้มแต่ในใจฮึดฮัดฮึดฮัดแล้วอยู่ลับหลังนี่ก็เอาแต่ใจก็เยอะ มันมีข่าวลือหมดล่ะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นคหบดี ชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็บางคำใบ้ก็มีทั้งอักษรนำ
อืม
บางคนก็ไปถึงคนที่ยังอยู่หรือไม่อยู่ นะฮะ ละคร เกรดบี
อืม
เดี๋ยวก็รู้ครับรอเหอะไม่พ้นคำที่คุณใบ้กันแหละวนๆกันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
เอาจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้กระจายไปเยอะหรอกวงล้อมอะผมว่าคนโฟกัสมาไม่เกินสามคน
อืม
ไม่เกินสามคน
อืม
อืม
ทางด้านคุณเต้เขาบอกว่าตอนนี้เขารู้ชื่อเลยนะแต่เขาก็เขาก็ยังแบบไม่ไม่ชัวร์ว่าจะใช่หรือเปล่าทางพี่ณวัฒน์จะมีแบบหลังไมค์แบบพูดคุยกันไหมคะ
มีเบอร์กันก็คุยกันถามว่าพูดไปเลย
อืม
อักษรนำก็ได้
อืม
นะอักษรย่อก็ได้นะฮะเอาจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้หลายคนก็ มันมีบัญญัติยางอยู่บางบางอย่างซึ่งซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นอย่างเต้พูดอะครับ
อืม
อืม นั่นแหละบัญญัติยางนั่นแหละ
แล้วก็ แล้วก็วันที่สามกุมภาเดี๋ยวทางดีไอก็เรียกคุณเต้ไปเป็นพยานแล้วด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องไป <laughs> คือไปกันหมดครับไปกันหมดคนบนเรือด้วย
อืม
ก็เขาเรียกมาไม่ได้มาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาเรียกมาเพื่อเอาข้อมูลเพิ่มเติม เอามาจัดเรียงข้อมูลเพื่อไปสู่เรื่องต้องสงสัยว่า เจ้าหน้าที่ละเลยหรือปฏิบัติโดยมิชอบ
อืม
เป็นเรื่องนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ใครๆก็เข้ามานำเสนอได้นะ
อืม
จริงๆไม่ต้องไปรอ
อืม
ว่าจะต้องเราไม่ได้ฟื้น
อืม
คดีนั้นเราเอาเรื่องนี้
อืม
ฮะแล้วเรื่องนี้เสร็จแล้วจะไปคดีนั้นค่อยว่ากันทีที
อืม
ครับผม
แล้วอย่างพี่ไทยเอกพันธ์ล่ะครับพี่ณวัฒน์ได้มีการพูดคุยด้วยไหม
อ่าตอนนี้เขา in love ไม่ใช่เหรอฮะ <laughs> อะไรนะฮะคือยังไม่ได้คุยกับพี่ไทยเลยอันนี้เรื่องจริงทั้งที่บ้านอยู่ติดกัน
อืม
เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันเราอยู่บ้านเดินกันไปเดินกันมาได้ยังไม่ได้คุยเลยครับผมว่าไทยเป็นคนตรงมาก
อืม
ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ยังไง ดี เอส ไอ ต้องเรียกอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่อุ้มขึ้นมา
อืม
แล้วเป็นพยานปากเอกที่จะบอกได้ว่าลักษณะของมือมันไพล่หลังไปเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่มันหันไปข้างหลังอย่างนี้พอดีอ่านในปากมีอะไรฟันหักจริงไหมเลือดออกมาไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วท้องป่องหรือเปล่าผมว่าพี่ไทยให้ข้อมูลได้ดีครับ
อืมพี่ไทยเขาบอกว่า
โดนอยู่แล้ว
เท่าที่เขาเห็นสภาพ
โดนเรียก
<laughs> เท่าที่เขาเห็นสภาพศพเหมือนพี่แตงโมโดนแบบของแข็งตีเข้าหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีหลายอย่างครับรวมถึงท้องที่ไม่ป่องมาก
อืม
เพราะว่าคนตกน้ำตายท้องจะป่องมาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีใต้ก่อนมีลิ่มเลือดที่ติดเพราะว่าคนตกน้ำตายไม่น่าจะมีลิ่ม
อืม
อ่าลิ่มเลือดที่ติดได้คือจะต้องมีการเสียชีวิตก่อนอันนี้ตามหลักการนะ จนเลือดไหลแล้วเลือดกัง
อืม
ถึงลงน้ำมันถึงมีลิ่ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฟังเขาดีที่สุดเพราะเขาเก็บมาเป็นพันเป็นหมื่นศพแล้ว
อืม แล้วแล้ว
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะหนึ่งในสี่อันนี้คือ specialist ก็คือเป็นผู้ที่ชำนาญการเฉพาะด้าน
อืม อืม
ซึ่ง ดี เอส ไอ ต้องการ
อืม
ครับผม
แต่ตอนนั้นคือกลายเป็นว่าไม่ได้เป็นพยานเลยเพราะว่าโดน cancel ไปแบบจู่ๆก็ cancel
ก็ไม่มีใครได้เป็นเลยไม่มีใครได้เป็นก็มีเท่าที่ เท่าที่เขาเป็นเออที่เหลือก็ไม่ได้เป็นคุณหญิงหมอก็ไม่ได้เป็น
อืม
ไม่ไม่ได้
แปลกใจไหมคะพี่ณวัฒน์
ก็นี่แหละครับมันถึงเป็น ดี เอส ไอ <laughs> มันมันมันอะไรก็ไม่รู้ว่าผมว่าคนไทยดูก็รู้นะ เออนั่นแหละนั่นแหละมันก็เลยจะจำเป็นจะต้องมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่
อืม
ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ทำงานโดยละเลย
อืม
หรือ อ่าทำอะไรที่ อ่าผิดพลาดไปหรือเปล่า ก็เนี่ยต้องมาดูเพราะว่าทำไมมันห้วนขนาดนี้ทำไมมันงงขนาดนี้
อ่า
ทำไม มันดูชี้นำทางอุบัติเหตุอย่างเดียวเลยอะ
เป็นพยานปากสำคัญเลยไหมคะ
แล้วทำไมยี่สิบเอ็ดคนทำไมต้องฟ้องคนที่วิพากษ์วิจารณ์
อืม อืม
พร้อมใจกันซะเหลือเกิน
อืม
ถูกไหมมันดูแปลกไง
อย่างพี่ไทยเขาก็โดนสั่งเขาบอกว่ามีแบบคนยศใหญ่โทรสั่งให้แบบย้ายร่างพี่แตงโมไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ห้าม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  ก็คิดก็ก็จะไปแล้วอะก็เปลี่ยนที่อะมันก็ต้อง คือ เราไม่ได้หมายความว่าจะผิดแต่เราหมายความว่า คนมันสงสัย
อืม
ทำไมต้องไป แล้วทำไมต้องไปที่นี่เพราะอะไรเพราะอำนาจของตำรวจ
อืม
บางอย่างคุมได้แล้วทำไมไม่ได้กล่าวหาทำไมท่านอธิบดีถึงต้องลงมาดูเองกรมตำรวจถูกไหมฮะ เออผบตรต้องลงมาดูเอง อันนี้มันก็แปลกถ้าพูดถึงว่าคนตกน้ำก็แค่คนตกน้ำดาราตกน้ำก็อาจจะแบบมีข่าวกระจายเยอะหน่อย
อืม
แต่มันก็คือตกน้ำถูกไหมฮะมันไม่ได้มีอะไรทำไมต้องลงมาดู
อืม
โดยตรงคดีคนตกน้ำผบตรนะไปดูอย่างอื่นไหม เออเดี๋ยวคนตกน้ำมาเพียบเลยนะเดี๋ยวต้องไปดูทุกอันนะ ต้องเท่าเทียม แต่ตอนนั้นมันก็นานมาแล้วไง มันก็หกห้าต้องไปดูว่าโอ้โหมันผ่านมาอีกคนแล้วก็ตอนนี้มาอีกคนนึงนะบางทีพลังก็อ่อนนะ
อืม แต่เดี๋ยวมี
<laughs>
tag team กับพี่ไทยแน่
เออไอ้เรื่องมาแท็กกันเนี่ยคงจะต้องแท็กต่อเมื่อ มันไม่ชอบมาพากลแต่ตอนนี้